ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุม เราจะถักดอกไม้แบบนี้กันค่ะ เขาจะเรียกว่าดอกไม้ที่มันเป็นพองๆนะ กลีบพองอะไรแบบเนี้ย โอเคจ้ะ เริ่มจ้ะ ทำเป็นห่วงเนาะ จากนั้นเราก็สลิปไปหนึ่งครั้ง สลิปน็อตแบบนี้ให้เป็นห่วงอย่างเงี้ยค่ะ เมจิกริงไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำ single crochet ลงไปสิบครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จอยติดกับหลักแรกจ้ะ ดึงไหมลอดผ่านไปเลยเนาะ นี่ค่ะ จากนั้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ทำ double crochet ลงไปในหลักนี้ค่ะ สามครั้ง ค่ะ ปลดเหลือค้างไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ทำไปอีกสองครั้งค่ะ ค่ะ แบบนี้เนาะ จะมีสี่ห่วงตรงนี้ จากนั้นพันไหม แล้วก็ลงมาในหลักถัดมาเนี่ยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ปลดสองห่วง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือปลดสองห่วงค่ะ ค่ะ จากนั้นพันหัวเข็มดึงไหมลอดผ่าน ทำโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม จิ้มมาในหลักถัดมาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งกีบ ทำต่อไปให้ครบค่ะ มันจะมีได้ทั้งหมดคือห้ากีบเนาะ โอเค หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม ปลดทีละสองหลักเนาะ ค้างไว้ แล้วก็พันหัวเข็ม ดึงไหมลอดผ่านแล้วก็ เนี่ยค่ะ ค่ะ ปลดสอง สองครั้ง สองหลักเนาะ ค่ะ พันหัวเข็มดึงไหมลอดผ่าน โซ่สาม ลงมาในหลักถัดมา ค่ะ สาม ใครอยากได้ที่กลีบให้พองกว่านี้ก็ก็ได้นะคะ ลงไปหลายๆครั้ง แต่ของเราลงกลีบหนึ่งเนี่ยค่ะ โซ่หนึ่งเราลงแค่สามครั้งค่ะ สอง สาม เรียบร้อย ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ตัดไหม เนี่ยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาทำเกสรดอกนี้เนาะ นี่เกสร ใช้ไหมสี สีไหนก็ได้ค่ะ แต่ของเราจะใช้เป็นสีขาวเนาะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทำเหมือนกันเลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เราจะทำหกครั้งค่ะ จากนั้นรวบ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ติดกันเลยค่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ตัดไหมค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาติดตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยนี่ จะเอาเกสรวางเนาะ เสียบเข้าไปเลยจ้ะ ดึงลอดผ่านลงไปเนาะ จ้ะ เราจะใช้วิธีการผูกเอาเนาะค่ะ ตัดแต่งทรงตามใจชอบจ้ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ของเรา จ้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย